Yeah, what's up guys, how you doing? Welcome to the channel. It's your boy Skima here today again, bro. You don't know what's popping right here, bro. We are here to react to SARAN official. I don't know the name of this song actually. It's written in Thai. So we gotta react to the and see what's popping, bro. If you're just coming to the channel for the first time, please go down below, smash the subscribe button, click on bell notification so that I get notified whenever I upload videos. Like, share, comment down below. Please comment down below what video you want me to react to. I will do it, you understand? Alright guys, let's react to this. Let's see what's popping, bro. Please kindly subscribe if you're new to the channel, okay? Alright guys, let's go.
ในวันที่ผมอึดอัดผมเปิด beat lo-fi มันจะมีใครที่ไหนมารักคนถอดเสื้อโชว์ลาย ผู้คนมากมายเข้ามาใช้กุศโลบายทำให้ทุกอย่างมันแย่กว่าเดิมและมันสุดแสนจะโชว์ควาย ผมลองโรยกายลงพนักพิง มองดูภาพที่แปะผนังที่มันได้ cut scene ผมเริ่มอยากย้อนเวลาผมอยากมี time machine อยากย้อนกลับไปตอนเจ็ดขวบตอนนี้จะได้ไม่เจ็บปวด อายุผมก็ยังน้อยแต่ผมต้องทำงานหนักและสุขภาพก็กำลังแย่บางวันก็นอนไม่ตาหลับผมเอานิ้วโป้งไปปัดรูปเห็นเด็กนักเรียนในนามบัตร นี่มันคือผมจริง ๆ หรือว่าผมเองแค่ตาฝาดทำไมรอยยิ้มของผมตอนนั้นมันช่างดูงดงาม มันคือรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ตั้งแต่ที่ผมได้พบมา ไม่ต้องแสร้งยิ้มในโลกปลอมๆเพราะโลกมนุษย์คือโลกละครและผมยินดีตะเกียกตะกายถ้าหากต้องตายในโลกปลอมๆผมนั่งทำเพลงเพื่อโลกทองทองจนตอนนี้ผมมีเงินมีทองมีบารมี มีคนนับถือมีญาติสนิทมีมิตรมากองสิ่งที่ผมทำไม่คิดจะพอและผมแม่งบ้ากว่าลิกมอเพราะว่าเวลาไม่คิดจะรอทุกคืนผมเลยไม่คิดจะนอน และสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การตบต่อยแต่คือการที่ได้นั่งเขียนเพลงเพื่อจะให้มันได้ปลดปล่อย วันนี้ถ้ามีก็เก็บถ้าหากไม่มีก็อดหน่อย ผมมักจะยิ้มในทุกๆวันกับคนข้างในกระจกบ่อย มองตาตัวเองเสมอบอกให้มึงสู้สู้ถึงแม้เส้นเสียงของมึงจะแตกหรือหูจะอู้อู้
I wish we are understanding what he's saying. I wish I understand. I really, really wish to understand. Well, let's just react to the To the world is even we don't understand, okay.
ข้อความเด้งในโทรศัพท์แม่บอกให้สู้ลูก เพราะว่าพระเจ้าจะมองเห็นผู้ทำไม่ใช่ผู้พูด กูก็เลยต้องมานั่ง นั่งเขียนเพลงเหมือนเดิมอยู่วันยังค่ำกูก็ไม่รู้ว่าจะมีใครฟังมั่งแต่ว่ากูไม่เคยซีขอโทษที่ใจมันลั่นเจอแม่งมาหมดทั้งคนแย่และก็ดี กู born to be กูไม่สนใครมันงั่งถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปสักกี่ปีแต่ว่าชื่อกูยังมีเพราะว่าใจกูมันมั่นโทษที่ไอ้น้องเพราะว่าใจพี่มันปล้ำกูไม่เคยยอมกับทุกสิ่งกับทุกอย่างที่ได้ผ่านที่ได้พบ กูยังต้องรอให้ตะวันมันตกดินเพื่อจะออกไปทำงานที่มันค้างไว้ให้ครบทำงานตอนดึกเลยก็เช้าไม่ได้ลดบางวันไปต่างจังหวัดนะครอบครัวไม่ได้พบแต่กูเหนื่อยเพื่อได้บ้านเพื่อได้รถทุกๆอย่างเพื่อครอบครัวกูทั้งหมดกูยังคงสู้ถึงร่างกายกูไม่ครบกูไม่เคยบอกว่ากูเก่งไปกว่าใครและกูไม่เคยสนใจใครจะเก่งไปกว่ากูดาวไม่จำเป็นจะต้องเด่นไปกว่าไฟกูเลยช่างมันปะไรใครจะเด่นไปกว่ากูถ้ามึงไม่ชอบฉันมึงเพ่นไปจากกูกูต้องขอโทษถ้ามึงเจ็บใจจากกูเพลงนี้จะยืนยันว่ากูสู้และมึงก็ไม่มีวันที่จะเจอใครอย่างกู กูอยากจะบอกอะไรให้นะเว้ยนี่แหละมันคือชีวิตอ่ะมึงจงดำเนินชีวิตเหมือนวันสุดท้ายและทำทุกอย่างให้สุดในทุกวินาทีนี้ผู้คนนั้นต่างกันทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงวิธีคิดการมีศัตรูมันไม่ได้ดีไปกว่าการมีมิตรนะเว้ยกูเคยโดนด่ามาหมดจะเด็กกระโปงหรือแชมป์กากแต่ว่าสุดท้ายกูปล่อยผ่านกูแค่ไม่อยากจะแย้งด่าและเพลงเพลงนี้กูมีหนึ่งคำที่แก๊งฝากคือผู้จัดการกูไทยเทส่วนดีเจกูแบงค์บาทคุย
Yeah, guys, what do you think about that? Comment down below, like, share, and please subscribe. You understand? Thank you very much. Stay safe, protected. I'll see you guys later. Bye bye for now.